หมัวเจอแบบนี้ผมโคตรชอบอะเวลาที่ไปเจอร้านข้าวต้มแล้วมันมีหม้อเรียงๆกันแบบนี้ ผมอะชอบเจอทีเด็ดจากร้านแบบนี้ อย่างร้านนี้ผมมาเจออยู่ที่ท่าเรือท่ามะกากาญจนบุรี ที่เมนูขึ้นชื่อปกติจะเป็นไก่เหลืองต้ม ซึ่งผมเคยเล่ารีวิวไปในคลิปก่อน แต่ประเด็นก็คือในคลิปนั้น และคลิปอื่นๆหลังจากนั้น มีแต่คอมเมนต์บอกว่าให้ไปลองต้มยำผู้กอง และก็ไม่มีใครบอกผมด้วยนะว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ถ้าพูดถึงเมนูต้มๆที่ผมกินแล้วโคตรอร่อย ผมชอบเมนูต้มผักกาดดองกระดูกหมูถ้วยนี้ 50 บาทถ้วน พอผมได้ซดแค่ช้อนแรกอะโคตรว้าว นี่มันไม่ใช่ผักกาดดองที่เราคุ้นเคยอะเริ่มจากกลิ่นความหอมที่ลุ่มลึก แล้วมันไม่มีกลิ่น ไม่มีรสเหมือนผักกาดดองปกติเลย มีแต่รสนัวอ่อน แล้วกลิ่นมันถูกกลืนไปด้วยกระดูกหมู กลายเป็นทั้งกลิ่นทั้งรสชาติแบบใหม่ ที่มันทั้งนวลใจลีนลิ้น พอมากินหลังเลิกงานคือโคตรหายเหนื่อยอะมันโคตรเปื่อยตั้งแต่ผักกาดดองยันกระดูกหมูอะโคตรขีดของจริง แล้วร้านนี้คือร้านช้งไก่ไทยครับ อยู่ที่ท่าเรือท่ามะกากาญจนบุรี เต็ม10ให้11ของแท้ว่ะคุณ